เกี่ยวกับปีป่นกับปูพี่น้อง
มาเฮ็ด เล่นกินข้าว
ปลาบ่ทันเห็ดเนาะปลาขอนสะพาน
มันเลิกกูสิ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
แช่บชิ้นหน่อย
กินผู้เดียว
ไม่เอาเนาะ กินคนเดียว
เฮ้ยมาทำไม น้องบ่มาบ่
มันไม่จริงมันอยากตาย นี่
เนี่ย แท้น้องนะ มากินมากิน
นอนอาบน้
มาหามาน้องกันนะ หาบอกไปกินข้าวแล้ว
ำหา
เขาสอบคอยเก็บหายมือหน่อยเด้เนาะ
เอ้ยบ่วงกับ
เอาไปใส่พุ่นไปบ่
นั่งอยู่กระสอบนั่งอยู่กระสอบแบบ
เออ พอยังไปอีกดิ
สบายดีพี่น้อง
หายโน่
พี่สาวพี่น้อง แกงไก่
จอบยังตัวเอาแล้ว
ป่นกระปู หมากลิ้นผ้าเจียวกะปิมาเด้อป้าลุง
ลุงมันทอดปลา
คือมีสองถ้วย
กระปุ่น
สอง
มันเป็นไง
ไก่คือสีผ้า
ไปดู
เออลุงเมื่อกี้ข่าวแต่แม่โน
ลุงกินข้าวเด้อ
เออครับ
บอบ สบายป่ะลูกว้า
เอามาพี่ลูก
ในหัวอ่ะ
โอ้ห่อนอันนี้เนาะ
เอาชิมกินข้าวไหม
บ่เนาะ
เออลุงมากินข้าว
มา
เออลุงมากินข้าว
ไปเห็ดปลาลุงเด้อ
เอาลุง
กินมด บ่เนาะ
เออลุงมากินข้าว เออลุงไม่นอน
ลุงกินข้าวเด้อ
ไป
ก่อน เออเออ เออ ตีมาตีกลับเด้อ มานั่งลงนะมันจะเห็นลุงเห็นมันบ่งาม กินข้าวลุงกินข้าวกินข้าว กินบ่
โล ข้าวอันนี้ โอ้ตุ
ก็สิ ป้าบอกว่าที่ก่อนสิเป็นคน ไอ้ลุงเนาะลงไปขับมาหายเนาะ มันลายก็ยังครึ่งบ่แพ้ มันลุงกี่ขาแล้ว มันลายก็ยังครึ่งบ่แพ้
ยังไง
เดี๋ยวจะเล่นนะ
ไปไหน
หนา ทำไมมากันเนี่ย
เออ
ด้วยที่บอกซอง
ดูด้วยมันไปปะรถ ไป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 
มาที่แม่มึนมาที่แม่มึนบ่
นั่งนี่ จุบกัน จุบเลย
โอ้ยเฮ็ดหยังกันเดียว
เอ้ากูเราตายกับวัน ลาไปจือ
โอ้ยพอเลย
ป้าแม่นบอกคำนะ
ฝนคือฝนตก
เอามานั่งเลยนะอย่ามาเนาะ
ลุงกินดอก
ไม่กินกูร้อน
ลุงอยากกินจบกบ
เพราะว่าอากาศร้อนเลยนะ
นี่เอาดอกไม้มาปลูกนี่เด้อหน่อยเด้อ
มันก็เลย
ก็เย็นอยู่
ดอกข้างคุ้ยน่ะนี่เอามาเลี้ยงไปนี่ นี่ก็ฟางแถวนี้
แมงมุมก็เล่นนะ
ต้นนู้ต้นนู้
ยังของลูกนะลูก
ดอกยังดอกหางกล้วย
มันต้องที่
ไปเด็ดปลาทองปะ ไปปลาทองปะ ไปปะ
ไปไป
อย่าเฮ็ดเอ้ยเอ้ยสิ
ไป
บ่เฮ็ดเอื้อยลูกบ่เฮ็ดเอื้อย
แค้นเข้านะ
ไปปะ
ไปไปไป
ไปรุ่นสิพาไป
ไปแม่ไปนะไปกับลุงเร็วๆ ไป ไปเร็วๆเร็ว
บ่เฮ็ดอ้าย
มันก็เฮ็ด
อืม
ไปไป
ตีโลดหนูเอ้ยกูบ่ได้หาม
อืม อืม
อย่าเฮ็ดลูกอ่ะคนรอทำมันเก่งได้ก็สิเฮ็ดได้ละ
โอ้ยมาน้ำเก่งขึ้นยังนี่
คนรอคนรอ เอาตัวได้ลูกเอาตัวได้ เอาแม่เอาให้อ่ะ
มันเป็นยังมันคือทางของบุ เพื่อนนี่เจมาไล่สด เอฟซีเบิ่งเกือบพัน กว่าจากเมืองกูจะเจอมาลากระเป๋าเสื้อมาหนังไล่สดกูจะขายของนี่ เพื่อนขายเหมือนห่านอยู่
กูจะมากันเนาะ
อย่าลืมมามันกินด้วยยา
เออ
มัน
มันเจ็บยังน่ะ
บ่เฮ็ดมันบ่ได้
ว่าน
มันปวดนะฮะน่ะ
เออเฮ็ด
อิ่มแล้ว
ดูเป็นไงเล็กน้อยจะไปใช้ไง
ได้ไงรถเหยียบเมื่อวานไง
อืม ไปตายเฟซ อย่าอ่านไปตายเฟซ
เอาหม้อหน่อไม้ลงก่อนเลยลูก ไปกินลงไปเหยียบตูดมึงดิ
เป็นไรสิ สองกับพันสี่หก เออกับหก ห้องกัน เปิดมือไปนำมันก็ใครนี่ ไปบ้านเนาะ
ประมาณเนาะ
ก็ไม่มี
พัน
ตลาดเลย ไปไหน
อย่าไปใกล้มันเด้อหมูเด้อ
เดี๋ยวประเดี๋ยวใส่อาเลย ประเดี๋ยวครบลง อย่าต้มร้ายต้มพอดีปนหนึ่งหน่อยๆนะ น้ำยังไม่เดือดมาลง โอ้ไปใส่เสื้อ เสื้อเป็นคนชิวเลยเหรอ เท่จังเลยอ่ะ
กินอะไรเฮ้ย
เออยังวะ
กินอะไรหน่อย
มันต้องกรอบมากนะลุงพอดีแซ่บ
ยังไงไร
แล้วพัว
ยังอีกเดือนหนึ่ง
แล้วพัว
ยังบ่พอเดือนกับเขาโรงเรียนด้วยเนี่ย
เจ้าไอ้มีอะไร
ชื่อและชุดเขาโรงเรียนน่ะ ยังบ่พอเดือนด้วยเนี่ย
แต่เมื่อวานใส่โทรมา
ไก่
มื้อนี้วันที่6แหละเขาโรงเรียนกับวันที่1เดือนหน้าเนี่ย พร้อมกับวันเกิด
มันเจ็บมันเสียวแหละ
วันเกิดปุ๊บเข้าโรงเรียนปั๊บเลย
พามันไปหาหมอสิ
โอ้ย
อืม
ขาโอ้ยมันเลย ไอ้ยาขาเสื้อไม่ได้ใส่ด้วย เมื่อวานมันนี่แน่
ที่หน้านี่ปออะไรลอยปอชี่บ่
เรียนนี่มันก่อนลงมาหน่อยเลย
ที่หน้าปอชี่
โอ้ยแค่โอ้ย
เป็นยังดอกน้อยกว่าเศร้า
ยามันกินไม่ใช่ปะ
มันจะมีไผกิน
มันเหี่ยวเตะแล้ววันหน้ามันล้างมันเลยเนี่ย
โอ้ยนะ โอ้ยกูนึกว่าเหี่ยว
เอายามันกินให้มันแก่เกณฑ์สักสองหนึ่งก็เหมือนมันกับไข่
จิ้มนิ่มได้เนาะ
ยาเบิ้ลลุงยาเจ้านะลุง
ไปเอาทรงมือไปเลย
มันแดกนะได้เลือดประเดกจ้างละลายนะประเดกเงินนะ
ขาด อยู่ซ้ายขาด
เอากินแล้วเจ้า
เดี๋ยวไปจับปลาเรา อิ่มแล้วบ่ร้อย อิ่มแล้วย่อไปไว้
หัว
เอาไปจิ้วยังย่อกระหยกไม่ให้กินบ่แห้ง
บ่ขอยสิอันโยกอันนี้ไปจะพาดูเขาไป
ปลา ไปจับเอาปลาดุกแบบ
จับปลาปะ
ไอโน่แล้วแหละ
ไอโน่บ่ว่างไอโน่
โอ้ย
สิไปใส่ บ่เนาะ เงียบซะถูกง่ายนะมาเถอะติ๊บข่าวนี่เร็ว
แม่ไปไหน
อ่ะติ๊บข่าวไปไว้ ไป ติ๊บข่าวก่อนติ๊บข่าว
รางวัลขยันให้แบบบ่ท่านหน่วยเนาะงวดหนาก่อน